ไงบ้างคะความรู้สึกของกับการแบบเป็นปอโทป้ายแดงเออ
รู้สึกเอ่อ ตื่นเต้นเนี่ยครับอันนี้เป็นครั้งแรกที่ใส่ชุดนักเอ่อไม่ใช่ชุดนักศึกษาชุดรับปริญญาเลยครับเพราะว่าตอนปตรีไม่ได้รับครับตอนนั้นติดงานแล้วก็เออไม่ไม่ได้ว่างมารับก็พอปโทว่างพอดีจริงๆจริงๆอ่ะเกือบแล้วจะไม่ได้มารับเพราะว่าจริงๆมีคอนเสิร์ตของ Gemini Fourth ก็ดีใจครับที่ได้ใส่ชุดบัณฑิตสักทีครับผม
ใช่ แฟนๆก็มารอให้กำลังใจเยอะแยะเลย
ใช่เป็นแฟนเยอะมากไม่คิดว่าจะมีคนมาเพราะว่าผมไม่ได้บอกใครเลยแทบไม่ได้แจ้งกับใครเลยเพราะว่าถ้า ถ้าคอนเสิร์ตไม่มีทุกคนก็จะไม่รู้ว่าผมรับปริญญา
เออ
น้องๆอะไรเพื่อนๆที่โทรมาก็บอกว่าจะมาบอกว่าไม่ต้องมันไกล เกรงใจเกรงใจที่มาเพราะว่านี่มันไกลมากสายสี่ไกลมาก แล้วเดี๋ยวถ้าพวกพวกเขามาไกลขนาดนี้เนี่ยแล้วถ้าพวกเขาจบบ้างผมต้องไปผมไม่ไหว
อ๋อ
เออ
นี่คือประเด็น
สองอย่างคือหนึ่งเกรงใจสองเดี๋ยวเดี๋ยวติดหนี้บุญคุณคนแต่ผมต้องไปมันหลายที่แล้วก็จบมกรุงเทพคนธรรมศาสตร์คน เออมสวพอโอเคนะใกล้ตึกแต่ถ้ามกรุงเทพธรรมศาสตร์เนี่ยผมไม่สู้แล้วคนเยอะไกลด้วย
เอ้าโอ้โหเขาน้อยใจนะทางนั้นอ่ะ
ไม่ก็เขาไม่ต้องมาของผมก่อนไงผมจะได้ไม่ต้องไปของเขาดูแลแฟร์กัน
อ๋อเจ้าเจ้ากันไปเนาะ
ใช่ครับผม
เออไหนๆแฟนคลับเข้ามาแล้วแบบว่าขอบคุณแฟนคลับผ่านกล้องหน่อยแบบ
ครับผมก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยนะครับที่มาที่นี่นะครับรวมถึงคนที่ไม่ได้มาด้วยนะครับแล้วก็เอ่อ ขอบคุณที่ที่มาไกลขนาดนี้แล้วก็ถ้าพวกคุณจบไม่ต้องส่งมาหาผมนะว่าจบกันที่ไหนนะครับผมอาจจะไม่ได้ไปฮะ ก็ขอบคุณมากที่ยอมเหนื่อยเพราะมันร้อนมากๆอากาศร้อนมากแล้วคนเยอะมากหาที่จอดรถยากมากขอบคุณที่มากันเยอะๆนะครับ
ใช่มีแผนจะเรียนปอเอกต่อ
ไม่มีเลยครับ อันนี้คำถามนี้ เออเป็นคำตอบที่ตอบได้ง่ายที่สุดเลยพอแล้วครับปปโทคิดว่าพอแล้วจริงๆจริงๆจะ เอาแค่ตอนปตรีด้วยแต่ว่าเอ่อพ่ออยากให้เรียนป้าอยากให้เรียนต่อก็เลยแบบโอเคลองดู
เออแล้วพอเราจบปอโทแล้วแบบทางครอบครัวเราเป็นไงบ้างภูมิใจขนาดไหน
ครับ ภูมิใจมากบอกเลยว่าการรับปริญญาครั้งนี้หมายถึงว่าการที่มาแล้ววันนี้เพื่อป้ากับแม่โดยเฉพาะเลยเขาอยากถ่ายรูปคู่กับชุดครุยอะไรเงี้ยครับ ก็เลยแบบโดยป้าแม่โดยเฉพาะเลยถ้าเป็นเราเดี่ยวๆเนี่ย อาจจะยาก
เออใช่พูดถึงความทุ่มเทของเราหน่อยกับการแบบการเรียนปอโทมันหนักหน่วงมันยังไงบ้าง
ก็ก็หนักครับแต่ว่าเอ่อ ทางมหาลัยกับอาจารย์ก็ก็รู้ว่าเราทำงานในวงการด้วยแล้วก็หนักด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีมีช่วยช่วยช่วยเราด้วยเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์กับทางมหาลัยด้วยครับ
อืมใช่เพราะงานเราก็เยอะนะใช่ต้องแบ่งเวลานะ
ใช่ต้องต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยก็ก็เหนื่อยครับแต่ว่า สู้ครับ
เออ
แต่ว่าพูดถึงเอ่อคุณจบรัฐศาสตร์เนี้ยมัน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 สวนทางกับอาชีพการงานของคุณเลย
ครับ ไม่ส่วนนะผมรัฐศาสตร์เอกการแสดงครับ
อ่า
ผมเรียนต่อใช่ไม่มีไม่มี
ไม่มีอย่างนี้จริงเหรอ
ก็ก็ก็เป็นสายอ่าเป็นเป็นคณะคณะเดียวกับตอนที่เราเรียนปอตรีอะไรเงี้ยเราก็อยากอยากศึกษาต่อทางนี้ด้วยอะไรเงี้ยเผื่อว่าได้ใช้แต่พอเรียนไปเรียนมา และงานที่เราทำไปด้วยคิดว่าเฮ้ยไม่น่าได้ใช้แล้วแหละแต่ว่ามันก็คงอยู่ในตัวเราไปเป็นเอ่อวิชาชีพของเราไปในอนาคตเผื่อว่าวันหนึ่งวงการบันเทิงเตะเราออกไป เราก็จะได้มีอะไรทำครับผม
พอจบโทแล้วเรามีเป้าหมายอะไรต่อต่อไปไหมคะว่าจะทำอะไรจะยังไงต่อ
ถ้าตอนนี้ก็ยังโฟกัสงานในวงการบันเทิงมากกว่า แล้วก็การแสดงเป็นหลัก ยังอยากได้บท เอ่อดีๆ บทที่พิสูจน์เราต่างๆ อีกเยอะครับ ก็ยังยังโฟกัสในวงการบันเทิงอยู่ ส่วนส่วนในที่เรียนจบไปก็คิดว่า ถ้าในอนาคตมีโอกาสได้ใช้ก็ก็อยากครับ
พูดถึงเอกการแสดงหน่อยเนาะคุณก็ค่อนข้างที่จะมี เขาเรียกอะไรนะ มีเขาเรียกว่าเป็นโซเชียลมีเดียที่แบบว่าโด่งดังตอนที่คุณไป outing มา
อ๋อล่าสุดเลย
ใช่ใช่เป็นไวรัล
ไปไวรัลเลยนะครับ เป็นหนุ่มนักเพาะกายที่คนคิดว่าเป็นเอ่อพี่โต Silly Fools ก็ ก็ดีครับ ไม่คิดว่าคนจะชอบเยอะขนาดนี้ ตอนตอนแต่งก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาได้ น่ารักขนาดนี้นะอืมมันจริงมันน่ารักนะ ถ้าถ้าเห็นใกล้ๆเอ่อในกล้องอาจจะดูน่ากลัวแต่ถ้าเจอตัวจริงน่ารักมากนะ ทุกคนผมยังไม่เห็นใครเจอผมแล้วร้องไห้เลยในชุดนั้น ทุกคนมีแต่รอยยิ้มและหัวเราะแต่ว่ามันต้องน่ารัก
เออแรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจเอาจริงๆผมมาจากไอดอลผมคนเดียวอยู่แล้วคือพี่แจ๊ส ถ้าคนเห็นจะเห็นพี่แจ๊สเคยแต่งอะไรแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็เออจริงๆอ่ะชุดหลาย ๆ ชุดนะ ก็คือมาจากพี่แจ๊สโดยเฉพาะเลย ใช่ก็ก็รู้สึกว่า เออแต่งแล้วถ้าเราเห็นพี่แจ๊สแล้วเรายังขำได้ ถ้าคนเห็นเราแต่งก็คงจะขำไปด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่อาจจะมี ไม่ได้เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะเติมเองบ้างแต่งหน้าเพิ่มเองบ้างอะไรอย่างงี้ปะปายไปครับ
เรากดดันไหมอ่ะเพราะว่าครั้งก่อนเราก็ทำไว้เต็มที่มากรอบนี้เราก็
ไม่กดดันนะไม่ได้ผมไม่ได้ทำเพื่อที่จะ เป็นไวรัลหรือสร้างตำนานหรืออะไรที่คนบอกว่า แต่เราทำเพราะชอบ เราทำเพราะเราสนุกเราคิดว่า เฮ้ยแต่งคือถ้าคนเห็นรูปผมตอนเด็กนะ ผมแต่งตัวเป็นทุกวันนี้อยู่แล้วจะแต่งกับแม่ แม่จะเอาชุดผู้หญิงมาให้ใส่ชุดบัลเล่ต์มาให้ใส่บ้างเราจะแต่งกับแม่เอาชุดนอนแม่มาใส่บ้าง คือเราจะแต่งเพื่อสร้างเสียงหัวเราะให้กับที่บ้านอยู่แล้วฉะนั้นมันไม่ได้จะแต่งเพื่อเอาอะไร มันแต่งเพื่อว่าเอ้ยเราสนุกแล้วเราแต่งเฉยๆแค่นั้นเลย
แต่ละปีจะต้อง up level ขึ้นไปว่าเพราะมีคนรอดูมาร์คภาคิน
เอาจริงปีนี้มัน up level ปะผมรู้สึกว่า
มันเบา
ถ้าถ้านับเลเวลจริงๆอะ
story มัน up
story มัน up
แต่ว่า story มัน up
อ๋อเหรอ แต่ถ้านับแบบ เอาขึ้นหิ้งเลยนะ ผมยังให้พี่ถาโถมที่สุดที่ผมมานั่งดูตัวเองอะ
ก็จริง
ผมรู้สึกว่า ไม่ยังไม่ไม่มีอะไรมันลบได้ถ้าผมถ้าผมต้องการลบผมคงเครียดตายแล้ว อันนั้นมันยากเกิน ผมไม่รู้จะแต่งเป็นอะไรแล้วอะ
ได้ข่าวว่าโดนแย่งซีนด้วยเหรอคะ
อืม ไอเซเลอร์มูนใช่ไหม
เขาแย่งตำแหน่งไปด้วยนะ
อ๋ออืมแม่งแย่งนุ่นแล้วก็แย่งตำแหน่งไปด้วย เออแต่ไม่เป็นไรค่าชุดเขาแพงก็จะให้เขาที่ที่สองก็ได้เขาเช่ามาหลายหลายตังค์อยู่แต่ผมเอาเน้นทางกายภาพไม่เน้นทางคุณภาพเท่าไหร่ใช่
เราเช็คเป็นเจ็ดรวมกี่บาทคะเมื่อกี้
เบ็ดเสร็จรวมผมว่าน่าจะ แพงสุดคือนุ่นเลยนุ่นแพงสุดเลยแล้วก็ที่เหลือที่เหลือใช้จากของที่มี ส่วนส่วนมากทุกๆปีนะผมจะใช้จากของที่มีแล้วก็มาตัดตัดทิ้งเอาอะไรเงี้ยที่แบบเสื้อผ้าไม่ใส่แล้วอะไรเงี้ยเอามาแบบ adapt ใช้เอาก็ไม่ได้ไม่น่าจะรวมๆของปีนี้ค่านุ่นประมาณสามร้อยกว่าบาท ผมว่ารวมๆไม่เกินสี่ร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยมั้ง
นุ่นที่จ่ายตังค์แต่ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ อ่ะถือว่าใช้แล้วกันใช้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าเขาเป็นขี้ขโมยเขาบอกว่าเขาก็ขโมยไปนิดหน่อยแหละเขาอยากเติมเพิ่มเขากลัว drop จากเราไง เพราะเราอกขนาดนั้นเขาน้อยหน้าไม่ได้ไงเออ
มีมีอะไรฝากถึงแก๊งเซเลอร์มูนหน่อยไหมคะเพราะว่าเราก็ได้ออกสื่อก่อนเขาละ
ปีหน้าแยกห้องนอนครับ ปีหน้านอนเดี่ยว แล้วก็จะได้ไม่รู้ว่าผมแต่งชุดอะไรจะได้ไม่มาเยืมกันเออปีหน้านอนเดี่ยวขอนอนนอนแยกเนาะเพราะนอนกับพวกมันสองคนทุกปีเนี่ยผมไม่เคยได้นอนเตียงดีๆเลยสักครั้ง นอนแต่เตียงเสริมทุกครั้งเลย
เราเป็นพี่ชายต้องสละให้น้องหรือเปล่า
บางทีมันไม่ใช่คือ มันคือการคอร์อ่าไม่ใช่มันคือการแบบคอมมิวนิสต์เลยครับมันคือการบังคับขู่เข็นเพราะเวลาแบบผมโดนแต่ outing แล้ว outing เนี่ยผมจะได้นอนเดี่ยวเพราะไม่มีเก้าคนใช่ไหม น้องก็จะนอนคู่แต่น้องมันแบกเตียงเสริมมาห้องผม เพื่อที่จะเอาผมออกจากเตียงตัวเอง ไล่ผมไปอยู่เตียงเสริมแล้วมันก็ขึ้นไปนอนเตียงผมโดยที่ไม่ถามอะไรผมสักคำมันทำแบบนี้ทุกครั้งที่ไป fan meet ฉะนั้นอันนี้ไม่ได้เป็นการแบบพี่ชายอันนี้ผมโดนผมโดนเอาเปรียบอยู่ ครับ
เหมือนเป็นการร้องเรียนไปในตัว
ใช่ฝากด้วยแม่แม่ฝากช่วยปกป้องผมด้วย เออ
อ่ะ
แต่
วันนี้จะมีแบบคนมาให้กำลังใจไหมคะจบปริญญาแล้ว
เมื่อเช้าเขาตื่นมาเขาตื่นมาเขาส่งมาบอกว่าอยู่ตึกอะไรอ่ะผมว่าเฮ้ยมาเหรอตอนแรกผมก็เกรงใจไงมันไกลอ่ะ ก็แบบว่าเดี๋ยวปั่นจักรยานไป แล้วก็ใส่ใส่รูปชุดใส่ชุดจักรยานของเขาอ่ะ
เขากำลังปั่นมาหรือเปล่าตอนนี้
ปั่นมาพูดไปเรื่อยมันไม่กล้าปั่นไปจริงหรอกน่องปูดพอดีมามันจะลงโอลิมปิกมั้งถ้ามึงปั่นมาเนี่ยก็คงก็คงน่าจะมาแหละครับผมคิดว่าเดี๋ยวถึงน่าจะโทรมาคิดว่าน่าจะมา
อ่ะสุดท้ายฝากผลงานของเราจะมีอะไรบ้างช่วงนี้
ครับผมฝากเอ่อมูเตเลิฟแล้วกันครับแม่ไม้มวยลำนะครับเพิ่งถ่ายจบลงไปกับสกายพีมนะครับก็คิดว่าน่าจะ on air ช่วงไหนไม่รู้รอดูติดตามนะครับเพราะตอนนี้เรื่องแรก on ไปแล้วก็น่าจะทยอยทยอยเรื่องเรื่องไปนะครับผมแล้วก็เอ่อ ผลงานปีปีหน้าๆก็ฝาก จี เอ็ม ที วี สองพันยี่สิบหกแล้วกันครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ถ่ายภาพนิ่งก่อนนะคะ
ได้เลยครับ
insert ไปดิ
อ่ะ insert insert กัน นะ
insert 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 วิดีโอค่ะ insert
กล้องกลางช่องวัน insert กล้องกลางช่องวันช่องสูงใหญ่ด้วยนะคะ ถ่ายเดี๋ยวเก็บ insert ตรงนี้ก่อนใช่